มาทางพี่ ทางพี่ลูกหลา ไป ไป
เอาคองโก้
ไป
ครับ เดี๋ยวผมเฮ็ดนะครับ เดิน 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 เดิน
ไปลูกหลาไป ไปกินหญ้านำเพิ่นเด้อลูกหลาเด้อ คองโก้
ไป เร็ว เร็ว
ไปเร็ว เร็ว มันหิวนมเหรอตอนนี้น่ะ ไป ไปเร็วลูกหลาเร็ว
เฮ้ย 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 คองโก้ เฮ้ย
ไปเร็วเร็ว ขึ้นเร็วลูกหลาเร็ว ไปเร็วเร็วเร็ว ขึ้นไปกินหญ้านำเพิ่น
เฮ้ย คองโก้ โอ้ย เร็ว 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 โอ้ มา เร็ว เร็ว
เร็ว ไปเร็ว
เฮ้ย
ไปเร็วลูกหลา ไป ไป ขึ้นไปเร็ว ไปเร็วลูกหลา
เอามันเตะเด้อ ทางนั้น
ระวังมันเตะเด้อ ไป ไป
ไปเร็ว
ไป ไปเร็วลูกหลาเร็ว
ติง
ไป ไปกินหญ้านำเพิ่น
ไปเร็ว
เอานั่นเอาไปนี่ให้ ดึง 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 เอาลงไป ไป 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 เด้อ เด้อ เฮ้ย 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 เฮ้ย
ขึ้นยาก
สูงกว่านี้เขาก็ขึ้นนะ เฮ้ย ขาหน้าเนาะ
ขาหน้าบ่ติงอะ
บ่แล่น
เสียบ่แล่น
ดึงเข้าทางหันน่ะนาย ดึงเข้าทางหัน
ระวัง
เสียเข้าแล้วบ่มี ไปโอ้ เฮ้ย เฮ้ย
เร็ว ขึ้นขา ขึ้นเร็ว ขึ้นเร็ว
ไป ลุกไป โอ้ ไป
เออ นั่นละ
เออ ไปดีๆ งามๆ ลูกหลา ไป ไปกินหญ้านำเพิ่น
ไปเที่ยว ไปเที่ยว ไปค้ำไปคูณเด้อคองโก้
เนี่ย แค่ข่อย
ค้ำคูณ
ไปแล้วลูกหลานแล้ว
มื้ออื่นมีหญ้าหลายกว่านี้
ไปกินหญ้านำเพิ่น แตกแล้วอันนี้ เอา บัดนี้เอาบักกันหัวหลุนไปใส่คอกบักคองโก้
โชคดี โชคดี
ไปเด้อบักหลาเด้อ
เอ้ย ไห้หยัง บ่ต้องไห้ บ่ต้องไห้
ไปกินหญ้านำเพิ่นเด้อลูกหลาเด้อ
ไปไป โชคดี ค้ำคูณ